โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับ คันนี้นะฮะ ตัวแรง สองพันยี่สิบสาม นะครับ Ford RAPTOR NEXTGEN นะครับเพื่อนๆ วันนี้ลูกค้านะครับ มาอัปเกรดฝาปิดท้าย Mountain Top นะครับ ซึ่งเป็นฝาปิดท้ายในตำนานของ Ford นะครับ อ่า Raptor ที่ติดตั้ง Mountain Top กับเรานะครับ มีหลายคันแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้เลือกใช้เป็นแบบ manual นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นของฝาปิดท้ายคันนี้ Mountain Top คันนี้นะครับ เรียกว่า EVO-M นะครับ ราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูงานกันว่า Ford ที่ติดตั้งฝาปิดท้ายในตำนานของ Ford แบรนด์ Mountain Top แล้วเนี่ย มันจะสวยเนียบ luxury ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าฝาปิดท้าย Mountain Top นั้นงาน excellent จริงๆนะครับ งานไร้จุดตำหนิเลยนะครับ งานตัวเนี้ยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ จะมีขอบข้างนะครับสำหรับ Raptor โอ้โห ดีไซน์ออกมาได้แบบสวยงามเข้ารูปกับรถมากๆนะครับ อ่า แล้วก็มีแบช Mountain Top นะครับ อยู่ที่ฝาปิดกระบะท้ายตรงนี้นะฮะ ตัวผิวงานนะครับ เคลือบ coating ด้วยสีดำนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบา แต่ว่ามีความแข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึงมากกว่า ร้อยกิโลนะครับ คนสามารถขึ้นไปยืนได้สบายๆ อันนี้เช็คจากฝ่ายเทคนิคของ Mountain Top มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นฝาปิดท้ายในตำนานของ Ford เพราะว่าอะไร เวลามันจับกับตัวรถนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูภาพรวมนะฮะ มันสวยในฐานะคนที่ติดตั้งงานมานะครับ มันสวยจริงๆ เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย Mountain Top ราคาสูงจัง ถ้าเป็น manual สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถ้าเป็นไฟฟ้า ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย แต่อยากให้ดูงานก่อนนะครับว่าเวลามันติดตั้งแล้วมันจับกับตัวรถขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันหรูหรา มันสวยงาม มันแข็งแกร่งนะครับเพื่อนๆ คือเรียกได้ว่าโคตรสวย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นไม่สวยนะครับ แต่ผมแค่บอกว่า ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้ฝาปิดท้าย Mountain Top เนี่ย มันคุ้มค่า คุ้มราคา แล้วเป็นแบรนด์ luxury จริงๆนะครับสำหรับ Ford Ranger แล้วก็ Ford Raptor นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการใช้งานให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าแบบ manual ใช้งานแบบไหนนะครับอ่าโอเค ฝาปิดท้ายนี่ก็น้ำหนักเบามากนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้คือตัวปลดล็อกฝาท้ายนะครับ ฝาปิดท้ายนะครับ ปลดล็อกแล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนฝาปิดท้ายมาได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับอ่าเวลาเราจะดึงกลับนะครับ ก็จะมีตัวดึงอยู่นะครับ ก็ดึงมาแบบนี้นะครับ น้ำหนักเบามากๆ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะครับ ไม่ได้เปลืองแรงหรือว่าไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรนะครับ ในการที่จะใช้งานฝาปิดท้ายตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่ โครงสร้างด้านในแข็งแรงนะครับ เป็นเป็นสแตนเลสนะครับ คุณภาพสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีรางติดตั้งด้วยความแข็งแรง มีท่อระบายน้ำทั้งหมดกี่จุดนะครับ หก จุด สี่ จุดนะครับ ของ Mountain Top สี่ จุด อ่า สวยงามแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า สวยจริงๆ โอเค อ่า เดี๋ยวปิดฝาปิดท้ายครับ ก็ ติดตั้งก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการทำงานฝาปิดท้ายกระบะนะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆก็ตามนะครับเพื่อนๆ ก็สวยงามมากๆเลยหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว เพื่อนๆท่านใดที่ สนใจ ฝาปิดท้ายแบรนด์ Mountain Top นะครับ สามารถนัดติดตั้งได้นะครับ จองคิวนัดติดตั้งได้ พวกเราแต่งรถเชียงรายนะครับ ยินดีรับใช้แล้วก็ให้บริการ เรา เป็นมืออาชีพทางด้านการอัปเกรดรถยนต์อยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการงานตัวไหนสามารถทักมาสอบถามพวกเราก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเชิงเทคนิค ปัญหาที่ลูกค้ากังวลก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เราจะยังไม่ขายลูกค้า จะยังไม่ให้ hard sell ให้ลูกค้าติดตั้งจนกว่า ลูกค้าจะได้รับการแก้ไขปัญหาในความกังวลในเรื่องต่างๆ ในแต่ละงานนะครับ ให้ลูกค้า clear cut ก่อนที่จะดำเนินการติดตั้งงานหรืออัปเกรดรถยนต์ของท่านนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆเป็นคนรุ่นใหม่ต้องไม่พลาดปรึกษาเราอัปเกรดรถยนต์กับพวกเราแต่งรถเชียงราย TR-CLUB นะครับ สวัสดีครับ